Lucky Business มาถึงชิ้นงานชิ้นนี้ครับ เป็นชิ้นงานชิ้นพิเศษที่ผมตั้งใจทำขึ้นเพื่อสำหรับนักธุรกิจที่ชื่นชอบหลงไหลในสไตล์แฟชั่นดีไซน์ครับ ชิ้นงานได้ถูกออกแบบให้มีความเป็นแฟชั่นอินเทรนด์โดยเราได้ใช้ก้าน ซึ่งเป็นก้านเพชรและครีบพลอย Golden Cat Eye เนื้อท็อปเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของแหวนวงนี้เลยครับ เพราะว่า Golden Cat Eye ที่เป็นไหมทองแบบนี้ ถือเป็นพลอยนำโชคด้านการเงิน นำโชคทางธุรกิจครับ รูปแบบของชิ้นงานจึงสะท้อนความทันสมัย แต่ยังแฝงไว้ด้วยความมีโชคดีทางด้านการเงินและโชคดีทางด้านธุรกิจครับ ฝากแหวนวงนี้ไว้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีครับ